ถ้าบ้านไหนนะครับที่มีฐานรากเดิมไว้อยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องทำฐานรากใหม่เลย เราก็สามารถขึ้นโครงสร้างหลังคาก็ได้แล้ว แต่ว่าถ้าใครเนี่ยยังไม่มีงานฐานรากเลย ผมแนะนำให้เราลงเสาเข็มเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมก็เพียงพอแล้ว ในส่วนตรงนี้ทางของคุณลูกค้าของเราเนี่ยได้ลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม แล้วก็ลงแบบปูพรม และก็เทพื้นปรับพื้นโดยที่ไม่ต้องปูกระเบื้อง เราได้ทำการปรับพื้นเนี่ยขัดพื้นให้เรียบแล้ว เราสามารถเลือกผิวพื้นได้ไม่ว่าจะเป็นผิวหยาบ ผิวเรียบ ผิวขัดมัน สามารถเลือกได้ 3 ผิว สวัสดีครับ ผมสุขุมสอแสงทองการช่าง วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านภูริ ไพร์มสามโคกปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
จากคลิปที่แล้วนะครับผมได้มารีวิวในส่วนของหลังคาโรงจอดรถกันแล้ว แต่ว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูสำหรับงานต่อเติมโซนซักล้างในงบที่ประหยัดจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการต่อเติมโซนซักล้างหลังบ้านเนี่ย จะต้องใช้งบประมาณเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะ แต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าใช้งบประมาณเนี่ยค่อนข้างน้อยกันเลยทีเดียว มาในส่วนของงานฐานรากกันก่อน งานฐานรากตรงนี้ถ้าบ้านไหนนะครับที่มีฐานรากเดิมไว้อยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องทำฐานรากใหม่เลย เราก็สามารถขึ้นโครงสร้างหลังคาก็ได้แล้ว แต่ว่าถ้าใครเนี่ยยังไม่มีงานฐานรากเลย ผมแนะนำให้เราลงเสาเข็มเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมก็เพียงพอแล้ว การลงเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยก็จะมีความยาวหลายความยาว เริ่มตั้งแต่ความยาว 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร 6 เมตร และผมแนะนำให้เราเนี่ยใช้วิธีการลงเสาเข็มเนี่ยแบบปูพรม หรือการลงเสาเข็มแบบกระจายนั่นเอง เราไม่ต้องเป็นลงแบบกลุ่ม ถ้าลงแบบกลุ่มเนี่ยเราก็ต้องเสียเงินค่าทำคาน ค่าทำ footing แต่ว่าถ้าเราลงแบบปูพรมเนี่ยเราลงเสร็จใช่ไหมครับ เราก็สามารถวางเหล็กพื้นเทพื้นปรับพื้นขึ้นมาได้แล้ว เพียงเท่านี้เราก็จะประหยัดงบค่าใช้จ่ายของงานฐานรากเนี่ยออกไปค่อนข้างเยอะแล้ว ในส่วนตรงนี้ทางของคุณลูกค้าของเราเนี่ยได้ลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม แล้วก็ลงแบบปูพรม และก็เทพื้นปรับพื้นโดยที่ไม่ต้องปูกระเบื้อง เราได้ทำการปรับพื้นเนี่ยขัดพื้นให้เรียบแล้ว เราสามารถเลือกผิวพื้นได้ไม่ว่าจะเป็นผิวหยาบ ผิวเรียบ ผิวขัดมัน สามารถเลือกได้ 3 ผิว แต่ว่าในส่วนตรงนี้ถ้าอนาคตเนี่ยใครที่จะปูกระเบื้องผมแนะนำทำเป็นขัดหยาบไว้จะดีกว่า เพราะว่าถ้าเราติดกระเบื้องเนี่ยโดยที่เป็นพื้นขัดเรียบหรือขัดมันเนี่ยกระเบื้องเนี่ยมันจะติดได้ไม่เต็มที่ และมันอาจจะเกิดกระเบื้องเนี่ยมันหลุดร่อนได้ มาในส่วนของงานหลังคากันบ้าง งานหลังคาตรงนี้เราใช้เป็นหลังคาเมทัลชีท PU โฟมท้องสีฟอยล์เหมือนงานหน้าบ้านเลย แต่ว่าตรงนี้เราใช้เป็นโครงสร้างไซส์ M ไซส์ M ยังไงเราจะใช้เป็นเหล็ก4x2 วิ่งเป็นกรอบของอาเสหลังคาทั้งหมดเลย ส่วนอาเสหลังรางน้ำเราจะไม่มี เพราะว่าเราใช้รางน้ำแบบแขวนขนาด 6 นิ้ว เพราะว่าถ้าเป็นแบบแขวนเนี่ยมากสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ 6 นิ้ว เพราะว่าถ้าเกินไปเนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าเราจะนับจากตัวท้อง เราจะไม่ได้นับจากตัวที่มันจะเป็นปีกยื่นออกไป เพราะว่ารางน้ำเนี่ยที่เป็นแบบแขวนมันจะมีตัวยอยักษ์กับปอปลาเพราะว่าตรงนี้เราใช้เป็นยอยักษ์ ถ้าเป็นยอยักษ์เนี่ยมันก็จะแบบตัวเหมือนตัวยอยักษ์ภาษาไทยเลย แล้วก็บวกด้วยท่อ PVC ท่อน้ำทิ้งขนาด 3 นิ้ว หมดห่วงเรื่องน้ำล้นราง มาต่อกันที่เหล็กจันทัน เหล็กจันทันตรงนี้เราใช้เป็นขนาด3คูณนิ้วครึ่ง ระยะแอดจะไม่เกิน 90 เซน ขนาดแปเราใช้เป็นเหล็กขนาดนิ้วคูณนิ้ว ระยะแอดจะไม่เกิน 60 เซน วิ่งเป็นแปคู่ มาในส่วนของการรับน้ำหนักหลังคากันบ้าง ในส่วนตรงนี้การรับน้ำหนักหลังคาเราใช้ 2 แบบ แบบแรกก็คือเราใช้เป็นแขนค้ำเดี่ยว แขนค้ำเดี่ยวเราใช้เป็นขนาด4คูณ2ต่อมาเราใช้เป็นเสารับหลังคาก็คือเราใช้เป็นขนาด3คูณ3ในส่วนตรงนี้ถามว่าทำไมเราไม่ใช้แขนค้ำทั้งหมดเลย เพราะว่าในส่วนตรงนี้ที่เราเกินออกมานอกตัวบ้านแล้วเนี่ยเราไม่สามารถใช้แขนค้ำเนี่ยรับน้ำหนักหลังคาในส่วนตรงนี้ได้ เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยการรับมันจะไม่เพียงพอ เราจึงใช้เป็นเสาเหล็กเนี่ย3คูณ3เนี่ยทั้งหมด 4 ต้นเนี่ยรับโซนตรงพื้นที่ตรงนี้ มากันต่อในส่วนของเรื่องไฟแสงสว่างกันบ้าง ตรงนี้เป็นไฟกล่องเหลี่ยมสีดำก็สามารถเลือกแสงสีได้เหมือนกัน ไม่ว่าเป็นแสงสีขาวหรือแสงวามไว้ หรือว่าจะเป็นรูปทรงของไฟกล่อง ไฟกล่องก็สามารถเลือกสีได้เหมือนกัน ไม่ว่าเป็นสีขาวสีดำหรือว่าลักษณะของกล่องจะเป็นกล่องเหลี่ยมหรือกล่องกลมก็ได้เหมือนกัน แล้วก็การเดินระบบต่างๆ เราก็เดินให้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องซักผ้า ซิงค์ล้างจาน หรือว่าตัวแทงน้ำปั๊มน้ำเพราะว่าตรงนี้ปั๊มน้ำจะอยู่ด้านบนนะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยที่มีงบที่จำกัดจริงๆเนี่ยผมแนะนำไม่ต้องทำฐานรากทำเป็นพื้นหญ้าที่โครงการเนี่ยเขามีให้อยู่แล้วก็เพียงพอแล้ว เราเพียงแค่ต่อเติมหลังคาที่ใช้เป็นแขนค้ำเนี่ยที่ค้ำขับตัวบ้านก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องใช้เป็นเสารับ จากคลิปที่แล้วที่ผมเคยได้ไปถ่ายหน้างานที่จังหวัดอยุธยา ทางคุณลูกค้าเนี่ยก็ใช้เป็นแขนค้ำเนี่ยรอบบ้านเลย แล้วก็พื้นเนี่ยเป็นพื้นหญ้าในส่วนนี้ก็จะประหยัดงบในส่วนงานหางรากเนี่ยไปได้หลายหมื่นเลย ถ้าเป็นงานหลังคาเนี่ยก็หลักหมื่นเหมือนกัน ถ้าเราต่อเติมในพื้นที่ที่ไม่ได้เยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับงานต่อเติมโซนซักล้างในงบที่ประหยัด ถ้าใครที่มีงบประหยัดจริงๆ ก็อย่างที่ผมแนะนำเลย ต่อเติมแค่งานหลังคาก็เพียงพอแล้ว หรือว่าถ้าใครมีงบเพิ่มมา ก็สามารถลงเสาเข็ม แล้วก็เทพื้นปรับพื้นทำเป็นพื้นผิวเรียบผิวหยาบ ผิวขัดมันได้หมดเลยสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะต่อเติมบ้านกับทางเรา ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 088-1044-888 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ